ครับเอาของฝากมาให้เซียวครับมื้อนี้ เซียวติดโควิดครับ บ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับไปทางไหนล่ะ
ไม่ได้ติด ไม่ได้ติดเลย
อืม
ข้าวติดคนเดียว
โอ้ย
ทางพี่ครับทางพี่กำลังเฮ็ดงวดเหมือนงัวอยู่ แล้วเขาใกล้กันไม่ได้หรอกเนาะ
เออเออไม่นี่ได้อนี่ได้อเพื่อนเด้อ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ได้อนี่ได้อ
มาส่งเขามาส่งเขาให้
นี่นี่
ผู้โรคจิตโอ้ขอบคุณได้ช่วยหลายครับ
คืออีหลี แฟนมาอย่างดีเนี่ย
เออ
ไอ้ไม่ก็ติดคือกัน
<laughs>
บ่ได้ติด
ฮะ
เจ้าติดคนเดียว
โอ้ย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มืออื่นผลออก
โอ้
นี่ครับโอ้ขอบคุณนายทั่วนะครับ
ยังนี่
เอ้า
มีของมาฝาก
บักไฟเอามาขาเสื้อแหม่ยิน
ไฟไฟ
ครับครับ
เสื้อบักไฟบักไฟพี่สิขาเสื้อได้
ครับแก้ม
อ่าไฟ
อยู่
ช่วงนี้ต้องยุกไก่กันนิดหน่อยครับ
อ่า อยู่ไกลกันครับ
ลบข้อบนหลักคุณครู่กันเลยโอ้ยตายตาย
โอ้ยเขาลืมเอาเอียงกอคู่อันนั้น
สเปรย์เนาะแล้วก็สเปรย์อันนั้นแหม่
เออเรียกว่าสเปรย์มาให้เอ้ย
ผมเป็นหยังมียากินอยู่
บออันมันสเปรย์เอียงก็
บ่มันมันจะให้คอไอ้คอโล่งเลยค่ะเสื้อในคอแหม่
อ่า อืม
โอ้ครับ
เย็นพร้อมเดี๋ยวเขาจังไปไอ้ไปสามหมอจังได้ซื้อมาไว้
โอ้
อันหมอถามผมอยู่ว่าไปสัมผัสอยู่ไหนมาผมว่าผมปวดผมว่า สัมผัสไปเลย
โอ้มันได้ใกล้กันมาเลยครับ
เลยครับช่วง ช่วง
เออ
ลักษณะแบบนี้กับเขาใกล้กันเมื่อไหร่เนาะ
<laughs>
เขารักกัน
โอ้เป็นจากหัวเนาะ
เออ พอดีพี่ไอ้ใบมาเป็นมูครับผม
เออ
เรื่องกัน
เขาไปได้บ้านมาได้เขารังเกียจ
โอ้ยบ่ว่าแล้วเออ
ใครอยู่เนาะสองคนอยู่
เออ
อืม
เรียกพอดีพี่พี่สมาชิกเพิ่มครับมาเรียกงัวซอย
เออ
งานครับ
เอาประมาณเสร็จแล้ว
เดี๋ยวก็ออกมา
เดี๋ยวออกมา
เอา คือได้เขาบ้าน
เอาเพิ่นกักตัวอยู่เฮียนเพิ่นเด้
เอ้า
เหงาเนาะ
เอากักตัวอยู่เฮือน
เออ
เฮือนบ่มีไผอยู่
ก็อยู่ซะมันรุนแรงได้อากาศเพิ่นมันไข่แห้งไข่สั้น
โอ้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 
เอาคือไปเขาโรงพยาบาล
อืม
ก็ไปแล้วแต่
เขามาให้นอน
ไม่ให้นอน
อยากนอนนี่ไปสามมือเลยนี่
อ่า
ว่าให้นอนไล่หนีเลย
<laughs> โอ้ สุดท้ายก็แจ็คพอตครับสุดท้ายอืม
ประกันไว้ย่างดี ประกันบอกว่าต้องนอนโรงพยาบาลเท่านั้นท่าน
อ่า
อ้าวโรงพยาบาลกูไม่ให้นอนอีก
เออ <laughs>
โอ้ยจะเย็นตั้งไหน
เอาเอาเป็นมวยขึ้นละสิบบาทเอา
นอนอยู่หันหนึ่งพัน
เออ
อืม
ตัดเลขศูนย์ออกสองตัว
เออตอนอยู่หน้าผมผมให้ขึ้นละสิบบาทมันเป็นมวยกันนอนเนาะ
เออ ดีนะเป็นยังมีหมู่อยู่หั่นเพื่อน
เออ
เออ
ที่
ไม่ได้นัด
แล้ว
ได้เถียงลังหนึ่งสี่คนหมดได้อยู่หัน
หมายกันหรอก
เอา
ว่าเหมือนครอบครัวได้อยู่หัน
อืมเนาะ
โอ้
เออเพิ่นมาเอาน้ำมาอยู่เมื่อกี้
เปิดพูดอีกเทียงหลังหนึงครับ
เอาแม่
เป็นอีกหมู่บ้านหนึงเลย
เด็กขึ้นสิบบาทกับมานอน
เออ
ว้า
โอ้ยเป็นเทรนด์เลยเนาะเป็นเทรนด์เนาะกินเทรนด์
เออเดี๋ยวคุณครู มายินดีต้อน
ผมไม่ได้ติด
ยินดีต้อนรับจะผู้ติดโควิดครับผม
แต่ว่ามืออื่นตรวจ
อากาศมันมันมันเป็นไปแล้วมันมันหายแล้วนะว่าไป
อ่า
ข้อเลย
โอ้น่าเดี๋ยวเขาลืมถ้าว่าเจ็บคอ
บ่มียากินยา
มันทาง
บ่แนวสีดแนวสีดอันปากไหมสีด
เออเอาเคยมีดันเบิดเหรอวะ
โอ้ลุกขึ้นวิ่น
อันนี้ซื้อมาจาก
เป้าเลย
ผมซื้อมาลองซื้อ เป็นไงอาการให้อยู่นี่
กับอย่างไง
กับ บ่มีไข่ครับแต่ว่ามีแต่วิงเวียน
อืมวินเหล่า
ห้อง
วินเหล่า
บ่แล้วบ่บ่ได้เจอมัน
ก็สอง
วินคือสิบูบนี่
ต้องวิงเวียน
บ่
ที่เป็นจังซี่ล่ะ
เมื่อคืนหนาวสะบั้นเลยเมื่อคืนนี่
บ่
เฮ้ยอย่าปล่อยเจ้าของ
ปาด
สะบั้นน่ะ
จังไดก็โทรหาหมอเลย
เออ
ถ้ามันเป็นแห้ง
โอ้ยอย่าโทษ
สะบั้นน่ะต้อง
ไปโทษแล้ว อุ้ยประโยชน์จนได้ไปหาเองไป
แล้วก็โทรหา
บอกแล้วถ้าอันนี้เออ
อืมโทรหาซุมได้เอิ้นสิ
เออ
นี่เมื่อคืนน่ะหนักอยู่มันเป็นลุกขึ้นคือสิลมนี่ล่ะวิน
โอ้ยอย่าปล่อยหามันเป็นความ
อืม แม่น
หามันหยังเนาะหามันแทรกซ้อนนั่นนะ
เอ้ ยคืนนี้ข่อยนอนน้
เอาเลย
เออนอนเหยียดรถต้องเดินถึงต้องไปบ้าน
โอ้ยไว้ใจบักไม่บักไม่นอนโกนครับ <laughs> ทำได้หลับ
ให้ให้บริการเต้นอยู่กัน
ำนอนเปนอนเป
โอ้
เรามากับสิออกมาอยู่ครับสาขาเดียวกันครับผม
อ่าสาขาเดียวกัน
อยู่น้ำกันนี่ละเขาเรียกน้ำกัน
ได้ปีไปได้ปีกัน
เป็นไง
เอ้า
บ่ติดตัวบ่ตรวจ
ไอ้แฮะแฮะอยู่บนตรวจ
เอาเหยียบรอยอีกแล้วเนาะ
เออ
เออเป็นยังคือผู้ตรวจสายก็ได้
ย่าน
อย่าได้
ย่านติด
อย่าติดพักมันก็ได้ไปสิแล้วมันไปมาใส่มาใส่สิแล้ว
เอา
ว่าสิ
ถ้าเป็นคักตัวมันยังไงนี่เนาะ
เอาวิ่งไปเมื่อคืนนี่เป็นลุกขึ้น
อย่าได้อย่าอยู่ผู้เดียวเด้อน่ะ
ไปอาบน้ำ
อืม
เด็กๆน้องเลยสั่นไปเลยเนาะสบอยมึนหัวไปเลยเนาะมืดหน้ามืดโอ้ดีว่าฟ้าวแล้วว่าห่มผ้าห่มแบบมันหนาวครับ
อ่า
โอ้ยอย่าปล่อยเจ้าของเป็นซั่นเนาะ
โอ้
โอ้ดีว่า
ยุคใดวะยุคนี้วะ
งานอะไรมันบ่ครับ
การถ่ายคลิปเขาคือถ่ายไกลกันใช่ปะ
สายไฟเนี่ย
เดี๋ยววางใส่กันเอาครับ
อยู่ไกลเลย
นั่น
หัวแห้งก็ไม่ได้ครับ
โอ้
ไอโอ้มันกัดมันก็มีโรคแทรกหลายหลายหลายอี
โอ้
ท้องเสีย
เออ
โอ้โอ้โอ้
โอ้
ท้องเสียพอบมือวันที่สองแหละเขาห้องน้ำมันเท่าไหร่เทียเนาะ
เสียมันก็อาจจะเสียเพราะเขา
โอ้ยกับตัวบอกเขาอันตอนเขาบอกว่าไปทางไหนนั่นนี่เว้ยถ้าตัวว่าไอ้ที่ <laughs> ส่งมาหากัน <laughs> คือแบบกัน
ไม่เขาเป็นเฮ็ดงานคันข้อเห็นแหบไอแหงบ่
อืม
ยางว่าซั่นไอ้ตัวรถอ้ายว่าซั่น
เออ
แม่บ่ติดรถว่าซั่น
เออ
เพราะว่ามันเคยติดมาก่อนนะ
พริกผู้ดีเลย
ต้องยืนอยู่ไกลหน่อยครับช่วงนี้
เอออยากได้อิหยังบอกเขาเดี๋ยวเขา
จะว่า
ให้
ต้อง
อยากนอนโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้
ต้องฮิตด้วยครับคนติดแบบเบิดโลกเนาะ
อาการนั่นสิบ่ให้นอนโรงพยาบาลมื้ออื่นว่าจะไป
อืม
acting เต็มอยู่
อืม <laughs> เรียกเลย acting
ไปวัดก็ไปสั่นเลยเนาะสั่นทั้งเตียงที่
เออ
มาสั่นสั่นก็เว้ยเด้อ
โอ้ยมืดในจังหน่อยนะครับอยู่ใกล้กันบ่ได้
พอนอนสองมื้อเนาะมื้อสุดท้ายตัดสินนี่นี่
อืม
เจ้ากับ
อืม ซ้ำกัน
ก็ยังกันก็ยังอยากเข้าอยากเข้าคุกเนี่ยอย่าไปอยู่
อืม
กับผู้ชายหลายกับเทยว่ะอืม
โอ้
อืม เห็นอยู่คือยังเฮาอยู่อันยังก็อยู่คนละฝั่งแหมอยู่ต่างประเทศแหมอยู่ตรงข้ามกันแหมห้องใส่กันแหม
เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอโควิดเนี่ย
เออ
โอ้ยบ่เอาเอาเลย
ซีซั่นดี
ที่สั้นนี่รอดยาก
เออ
อ่าโอ้ยต้องรอดอืม
ย่างสุยก็เจอ
สายไหมเราต้องรอด
ไปรอดมาหลายซีซั่นแล้ว
เอ้ยนั่นละ
ของพี่น่ะหกบอกหก
เออ
หกหรือเจ็ด
แม่นะมึงไปไหนมึงก็บ่ใส่แมสจักเทื่อ ขณะขณะเขาใส่แมสเขายังเจออยู่
ไปติดอยู่วัดได้นี่ว่าอยู่นี่
เอาแต่เบาเลยโคกขี้บ่อยติดเอา
อืม
<laughs> ยี่ปลาอ่อยแล้วเบาเลยโคก
เอาติดแล้วบ่
แต่มันเคยแต่มันกับกลุ่มเสี่ยงมันเลยกินยาต้มนะ
โอ้
โอ้แต่ว่าผมมียาต้มกินอยู่ต้มฮ้อนเย็นคอชุ่ม
โอ้อย่าพี่ อย่าพี่บอก
โอ้
เลย
กันมาอย่าพี่บอกเดี๋ยว
ใครขึ้นมันที่สิบสี่เนาะอยู่วัดเนาะอยู่กุฏิเนาะสั่นบ่บ่บ่
<laughs> เกือบตายแล้วมั้ง
บ่เป็นผีเฝ้ากุฏเฮ้อว่าเอาในใจเนาะ
เออ เกือบตายวัดตัวดิเออ
บ้านนั้นเป็นยังก็
บ่ได้สัมผัสใครเลย
สมพันธ์สมพันธ์
อืม
<laughs> สีสมพันธ์
บวชจูงแล้วเรียบร้อยนี่โอ้
เขา
เออแบบอยู่อยู่วัด
มือต่อมา
แต่ว่าก่อนก่อนเจ้าสิบวชแต่นี่มันติดมี มีการดื่มกันบ่
เออ
โอ้เนาะแมนแมน
เออแมน
เริ่มมือเดียวน่ะ
ผู้ที่เชื่อมันก็ออกฤทธิ์ตอนนั้นเนาะ
อันอยู่วัดมันบ่ได้ บ่ได้พบปะกับผู้ใดดอกไปออกก็บ่ได้ใกล้ชิดก็บ่ดอก
เอาตัวติดมา มือไหนแต่มือแห่พุ่น
มือแห่เฮากับยามมือใหม่
น่าจะมือแห่แล้ว
ก็นอน
มือมือไม่บ่มือมือเขาไปบ่อันนี้บ่
นอนเลย แต่ว่าเบิ่งมากก็ว่าติดอยู่ตอนแห่เลยเด้
นั่น
อืม
อืม
แต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ใกล้บ้านมัด
แต่ว่ายามมื้อแลงมามันมีอาการขึ้นเลยว่าซั่น
เออ
ให้จะหูอาการมาใกล้ๆ
บ่
เจ้านี่บ่ค่อยอัน ได้ เขาบ่เอาเหล้าอัน
แมน
อื่นมาให้เจ้ามากมายบ่คือเขาตำให้ตำให้
ว้ายเขาไม่ได้กินเหล้าแก้วเดียวไผ
เอออันนี้ตอนแห่เนี่ยโอ้เขา
เมื่อนั้น เออแต่พอได้ลิ้นให้
เออยัดให้ยัด
เพราะไอ้
ยัด
ให้เนาะ
เสื้อออนแอร์เนี่ยเดี๋ยวก็เจอ
เออ อืม
เดี๋ยวก็เจอหากอยากเจอก็มาเจออยู่นี่น้ำกันเนี่ยมันแล้ว
อีกหน่อยบาวาดออกมาอีกหน่อย
บ่ บ่บ่เขาอยากเจอหรอก
สักวันเราก็ต้องเจอ
บ่เจอสักวันบ่เจอ
ไปเรียนเลยเหรอ
อ๋อ
ครูคิมอยู่ข้างบ้านก็ติดเดี๋ยวเราสิโทรเอิ้นมันออกมาเล่นน้ำอยู่
เอ้าบ่ อ๋อปกติเจ้
เอาบ่
อืม
ห่วยห้องว่าน้ำกันตัวพี่เปิดเพลงใส่กันนี่เลยตึมๆเลยมุ้ยไผกล้ามาใกล้ซ้ำตำรวจบุ
บ่ต้องห่วง
อย่าบ้าเด้อว่าพอดีได้ครบสี่ขาได้อย่างเดียว
เออนั่นแหละเล่นเลยเล่นไฟเลย
ได้อย่างเดียว เออได้การ
เออได้การเล่นเนี่ย เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บอกเลยว่ามวนมีจุพร้อม
ถ้า ถ้ามื้อใดอันนี้เดี๋ยวสิมานำตำรวจดอก
จ้า
<laughs> สิเน้นเอาเฉพาะคนที่แบบว่าตำรวจผู้ผู้ใดแล่นซ่าๆบ่เอา
อ่า
เออ
เอาคนที่วัยรุ่นวัยรุ่นน่ะแม่มา
โอ้ยบอกก็อย่าบอกกล้าว่าเขาเขาว่าใกล้ดอก
แต่ว่า โลกนี้มันย่าน ข่อยสังเกตเบิ่งคันเฮาเฮ็ดเวียกเฮาสิบ่เมื่อยปานใดเดะแต่เฮาอยู่ซื่อ้เมื่อยลงเลย
โอ คือฉีดสเปรย์
อืม
ขาเชื้อมาเออเอาลมหายใจ
อืม
โอ้
แต่ว่าของนายตัวเพิ่นมาเพิ่นนั่น
ข่อย ไอ้นายมองหันข่อยไปเหี่ยว
ย่านลูก
นั่นลูก
ใส่อยู่เด้อ
เฮ้ยบ่เป็นหยัง
โอ้ได้การได้การ
ขอบคุณหลายๆครับ
เออต้องป้องกันครับ
เดี๋ยวยันตายเลย
เออ บอลติดลูกอยู่ที่ติดผู้เดียวมันเป็นอย่างนี้
ลูกข่อยก็ติดติดเบิด
แต่ว่า
ติดดีวะ
ติดจนเศร้าแล้วซุมนั่น
บ่เป็นหยังเด็กน้อยมันอัน
ห่วย
แต่แต่ใคร
<laughs> มันเป็นหวัดธรรมดาดิบ่
ใครอยู่แต่แต่แต่ก่อนเป็นสงกรานต์เนาะบ่ได้นอนมันตักมื้อเนาะมื้อใด
ไพ่เป็นไงสัตว์ไพ่
ตรวจแล้วให้น้องตรวจให้บ่ผ่านเด้อล่ะ
เด็กน้อยมันบ่เป็นหยังเด้
โอ้ นี่ยัง
อืม บ่บ่ได้
ไข้
บ่ได้นอนมันมันตะเกียบแม้แต่แต่
ไข้มือเดียวเศร้านี่แหมข่อยเงือดหลายแหมแต่ละคนแหม
อืม
แต่เฒ่าๆที่มันบ่เศร้าจังเทื่อ ตรวจเอาเลยแหมบ่มีเลยแหม
อืม
อันของเฮามันตรวจบ่ลงแหม
เออ
อีหลีอู้เด็กน้อยยอมรับเลยว่ะ